ถ้ามาเฉพาะเจาะจงเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ มาไทยอย่างที่บอกไปว่าเป้าหมายเนี่ยคือ 9 ล้านคน ต่อมาเริ่มพูดตัวเลขที่ลดลงมาเป็น 8 ล้านคนแล้ว ตอนนี้บอกว่า 7 ล้านคนก็ต้องพยายามทำให้ถึงนะคะ ถ้าเหตุการณ์ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย Bloomberg Intelligence เขามีการเปิดเผยออกมาเรื่องของยอดการยกเลิกเที่ยวบินจากจีนมาไทย ปรากฏว่าเพิ่มขึ้นเกือบ 100% ทีเดียวนะคะ ถ้าเทียบกับก่อนหน้านั้นสำหรับในเดือนมกราคมที่ผ่านมา จำนวนมากหันเลือกไปเล่นสกีไปแช่น้ำพุร้อนที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงตรุษจีนแทน ยอดจองเที่ยวบินจากจีนไปญี่ปุ่น ปรากฏว่าในไตรมาสแรกเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวนะคะ ทีนี้ก็เลยถูกวิเคราะห์ว่านี่เป็นผลมาจากกรณี อย่างเช่นนักแสดงชาวจีนหวังซิงที่ถูกลักพาตัวไปที่เมียนมาใช่หรือไม่ แล้วส่งผลให้การเกิดการยกเลิกทริปตรุษจีนครั้งใหญ่ แม้ว่าไทยเนี่ยพยายามแสดงให้เห็นแล้วว่ามีการปราบปรามแก๊งอาชญากรรมที่ใช้ไทยเป็นทางผ่าน ลักลอบนำเหยื่อไปทำงานที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่สถานการณ์ในแบบนี้อาจจะยังไม่คลายความกังวลของนักท่องเที่ยวจีนนะคะ อย่างนักวิเคราะห์ของ Bloomberg Intelligence เอริกจูเขาก็บอกว่าถ้าไทยไม่สามารถแก้ปัญหาความกังวล ด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวชาวจีนให้แล้วเสร็จภายในมีนาคม หรือถ้าปัญหาเนี่ยยืดออกไปไปจนถึงสิ้นปีนี้ นักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาไทยนะคะ มีโอกาสต่ำกว่า 7,500,000 คน แล้วตอนนี้ไทยตกไปเป็นเป้าหมายลำดับที่ 5 เมื่อก่อนหน้านี้เราเคยเป็นจุดหมายปลายทางอันดับที่ 1 ของนักท่องเที่ยวจีนนะคะ นี่ก็เป็นผลส่วนหนึ่งจากการปล่อยปละละเลยเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาตินั่นเองค่ะ
วิบากกรรมของประเทศไทยครับ เปิดมาก่อนตรุษจีนก็เจอเรื่องข่าวร้ายๆนะครับ ซึ่งทุกภาคส่วน ผมย้ำนะครับทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนตำรวจทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำของประเทศของเรานะครับ ก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ที่จะให้ทุกภาคส่วน แล้วก็นักท่องเที่ยวทุกคนได้เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความจริง
นั่นเป็นความพยายามค่ะ แต่ถ้านับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมมาจนถึง 23 กุมภาพันธ์ ก็คือตัวเลขล่าสุด 6,300,000 กว่าคน เป้าทั้งปีคือ 40 กว่าล้านนะคะ ช่วงเวลาที่เหลือก็จะเป็นช่วงที่ท้าทายอยู่มากว่าจะผลักดันอย่างไรให้ไปถึงเป้าหมายให้จงได้ในช่วงเวลาเดียวกัน แม้ว่าจีนจะยังครองนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไทยสูงที่สุดอันดับหนึ่งอยู่นะคะ 988,000 คน แต่เบื้องหลังคือตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ชะลอลงอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ จนถูกประเมินว่าจำนวนนักท่องเที่ยวอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายนะคะ รัฐมนตรีสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกถึงประเด็นนี้นะคะ บอกว่าช่างมันเป้าก็คือเป้า แม้ว่าต้องการทำให้ถึงแต่ก็ต้องบริหารทุกอย่างให้สมดุล และก่อนหน้านี้นะคะนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ไปคุยตรงกับรัฐบาลจีนมาก่อนแล้วพบผู้ประกอบการท่องเที่ยวจีนด้วยระหว่างที่ไปร่วมคณะตอนเยือนจีนนะบอกว่าปีนี้ปี 68 ถือว่าเป็นปีที่สำคัญเพราะว่าครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนระหว่าง2ประเทศก็จะมีจัดกิจกรรมร่วมกันอีกแล้วก็จะนำภาคเอกชนไทยไปรถโชว์ตลาดจีนสร้างความเชื่อมั่นอย่างแน่นอนเชื่อว่าหลังรัฐบาลปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างอยู่หมัดแล้วมั่นใจนักท่องเที่ยวจีนจะกลับมานะคะ นอกจากนี้ก็ยังมองว่าการที่นักท่องเที่ยวจีนที่จะมาในไทยในเดือนกุมภาพันธ์ที่ตัวเลขเนี่ยเห็นว่ามันลดลงก็เป็นเรื่องปกติก็เลยไม่ได้กังวลเรื่องตัวเลขสักเท่าไหร่แล้วบอกว่าเราพยายามที่จะดึงนักท่องเที่ยวคุณภาพเข้ามาขณะเดียวกันในอีกทางหนึ่งก็พยายามหาตลาดอื่นๆมาทดแทนนะคะอย่างเช่นอินเดียที่ปีนี้เนี่ยน่าจะเข้ามาไทยให้ได้ 2,500,000 คนจากเดิมตั้งเป้าหมายเอาไว้ 1,800,000 คนค่ะ